วันที่ยี่สิบนี่ คือกำหนดการครบเตรียมแต่สิไปลงท่านแล้วพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็สิเตรียมนะครับหลังจากไลฟ์สดแล้วนี่ก็ให้พี่น้อง ได้ไปเบิ่งพร้อมๆกันมื้อแลงเฮาก็มาลุ้นกันนะครับรับจากนี้ต่อไปเนาะนะครับก็จะไป วันที่สิบเก้าโชคหมาน นอนวันที่ยี่สิบ ตื่นขึ้นมากับวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปโชคหมานต่อนะครับ พลอยห้าจะไปปล่อยแนวทางอยู่ณที่นั่นนะครับ หลังจาก ทำท่านแล้วลงทานแล้วนะครับ ก็จะให้แนวทางตัวเลขอยู่ที่หันนะครับ อ่ะเมื่อนี้ก็ตามกำหนดหมายอย่าเพิ่มโทษเด้อพี่น้องเด้อ ตามนัดตามสัญญาสิบเก้ามกราคมหกสิบเก้านะครับแนวทางตำลาวข้ามโขง ซึ่งวันที่สิบหก พลอยห้าให้แปด เด่นไปที่แปดสี่ มาเต็มเต็มพี่น้องแต่ว่าอยู่ทั้งหน้า อยู่คู่นานแปดสี่ ออกคู่หลังแปดสอง นะครับอันนั้นก็ถือว่าได้สายวิ่งสายลูด กมาวันที่สิบเจ็ด อ่ารัฐบาลไทยนะครับคอยห้าให้อยู่ที่ศูนย์ จับคู่ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าออก มีโชคมีหมานอยู่ศูนย์ สองพี่น้องเอาศูนย์ก็หมายเห็นสองก็หมายเห็นเนาะนะครับ แต่สำหรับเมื่อนี้นะครับ ข้ามโขงวันนี้นะครับเอาพิจารณาเด้อนะครับ บ่มักบ่ชอบบ่เอาบ่เป็นหยังนะครับเบิ่งไปเพื่อ เป็นความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ การลงทุน ให้ระมัดระวังนะครับมันจะบ่แม่นเสมอไปดอก มันหาแม่นก็คือจังปานตาเห็นปานจับว่างพุ่นละหาบ่แม่นก็บ่มีจักโตอีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วเตือนสติพี่น้องนะครับอย่าวู่วามอย่าทุ่มเทอย่างมากมายนะครับ ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝันเป็นตาได้โชคได้ลาภบ่ จังเอาของพลอยห้าไปพิจารณาใส่กับฝันเจ้าของ เออมันเข้ากันแล้วตัวนี้ จังเอา จังลงทุน นะครับ สำหรับมื้อนี้พลอยห้าก็มีแนวมาฝากมาตอนอยู่ วิ่งรูด วิ่งรูดไปที่ หก
ขอไทยมาได้
นะครับ
หูแล้วแล้ว
วิ่งรูดไปที่หกด้วยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับคู่สามตัว ห้า หก เก้า สองหกห้า สองตัวก็มี หกห้า หกเก้า ห้าเก้า ห้าห้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะครับ พอยห้าฝันว่าได้จับกบ มีทั้งหกมีทั้งเจ็ด แต่ว่าเด่นไปอยู่ที่หก นะครับ เด่นไปอยู่ที่หกนะครับสายลูด ลูดหก ก็อาจจะมาได้ เต็มๆนะครับ แต่ว่าพอห้าเด่นไปอยู่ที่หกนะครับ
วิ่งรูดที่หกเนาะ
วิ่งรูดที่หกนะครับแต่ว่าก็มีเจ็ดมาปน นะครับมีเจ็ดหากับเจ็ดเก้านะครับ ตัวเด่นตัวนี้ตัวหนักมือนี่บวง เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เอาแต่ตัววง วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเอาแต่คอยห้าวงกลมไอ้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเอาแต่ตัววง บ่ถือก็มีนะครับบาทนี้ เอฟ ซี บางท่านที่บาทนี่ เอาแต่ตัวพลอยห้าสี่ปอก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  ศูนย์สอง ซุ่มนั่นบ่เอา มันไก่เมื่อพลอยห้าสี่ปอกปอกปอก
ดวง
ซุ่มนั่นตัดออกเอาแต่ศูนย์สอง ได้สองได้สองพันคูณสองพัน
เต็ม บู นั่นล่ะคนดวงดี
ดวงเพิ่นดีเนาะ
นั่นนะครับ เมื่อนี้ข้าเจ้าสิซ่อมว่าแต่พลอยห้าสี่สี่ปอกปอกตัวใดว่าซั่น
ติงเคียงบ่ได้ตัวนี้
ติงเคียงบ่ได้
สิบ่ได้นั่งซื่อๆอยู่บ่บาดนี้
พลอยห้าสี่สี่ปอกปอกตัวใดแนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ซี่แม่นๆเด้อ
สี่สี่ปอกปอกตัวใดเท่านั้นละ
เอฟ ซี ทาซี
นะครับพร้อมแล้วไปนี่
ยังบ่พร้อมครับ
ยังบ่พร้อมบ่ เอา
ตัวเลขอีกรอบครับ
ครับ
ย้ำนะครับ วิ่งรูดไปที่หก จับคู่สามตัว ห้าหกเก้า สองหกห้า หกห้าหกเก้า ห้าเก้า ห้าห้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้า เล่นเสมอเดี๋ยวเขาจะเบิ่งพลอยห้าสิบปอกปอกตัวใด
พอยห้ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้
มั่นใจ มือนี่มั่นใจว่าหายเป็นเปอร์เซ็นต์มั่นใจคัก
มั่นใจครับ
มั่นใจคัก
บอกได้แต่ว่ามั่นใจคัก
มั่นใจ
ขอเบิ่งแน่ครับบัดนี้
คักก็เปอร์เซ็นต์ตัวนี้
คักคักมั่นใจคัก
มื้อนี้พอเห็นห้ามั่นใจคัก
มั่นใจคักพี่น้อง
นั่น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 สังเกตเด้อพี่น้องปอกปอกแล้วปอกปอกแล้ว
ปอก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 
ตามนี่แหละ
ปอกปอกแล้วปอกปอกแล้ว
หกห้ากับหกเก้าจ้ะ
ผู้เพิ่นซ่อมเพิ่นพอยห้าสี่สี่ตัวได้ปอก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  สองพันคูณสองพันก็เจ้าได้
โอ้ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
สี่ตัวใดน้อบัดนี้น้อ
ปอกปอกแล้วปอกปอกแล้วพี่น้อง
ซ้อมท่านบ่น้อพี่น้อง แต่ซื้อซื้อยังให้ติดหกมื้อนี่
ครับ
พี่น้องวันนี้ตำลาวข้าม
ปอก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 
นะสังเกตเด้อดูมือเด้อพี่น้องดูมือ
ป๊อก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 ตัวได้เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องซ่อม
ดูมือพอเฮห้าสิปอกปอก
กับเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อผู้ซื้อ
เอาเบิ่งสังเกตให้ดีเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
ป๊อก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 
นะครับเบิ่งเอา
นั่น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 
ตัวสองตัว
ดีครับ
ตาดีได้ตัวนี้
มาปุ๊บได้ตัวเลขเลยเฮา
ปอกตาม เอฟ ซี ที่เพิ่นบอกว่าคอยห้าสี่ตัวใดออกตัวนั้นว่าท่าน
ป๊อกป๊อก
ตัวใดเนาะบา
มาปุ๊บได้ตัวเลขเลยพี่น้อง
ปอกปอกบ่นี่
ปอกปอกแล้วพี่น้องปอกปอกแล้ว
เห็นชัดบ่
จ้า
ตัวปอกปอกนั่นล่ะตัวเด่นเน้นนะคอย
บ่วงกลม
เป็นหยังคือบ่วง
เพิ่นเอาแต่ตัววง
บอกได้แต่ว่ามั่นใจคัก
บ่ม่วงก็สร้างเห็นป๊อกป๊อกอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ปอกปอก
บ่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์
ปอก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 ไม่ดูปอกปอกไม่ดู
แต่ว่ามือนี่พอให้ห้ามั่นใจคักพี่น้อง
ปอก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 
ปอกปอก
อืมเคาะปอกปอกให้แล้วพี่น้อง
เก้าจ้าปอกปอกเก้าเด้อ
ห้าเก้าครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อคอยห้าบ่ได้ว่าสิแม่นเสมอไปเด้มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ตัวเลขมันบ่มีผู้ใดฮู้หรอกเนาะมันสิออกตัวใดเนาะ
ว่าสิออกตัวใดโอ้ยคันลูกว่าออกก็บ่มีสิบอกหมู่แหล้วเนาะ
จัดเองเลยติ
ครับ ให้มาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเด้อ เอฟ ซี เป็นเพียงแนวทางนะครับ
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็จำไว้เสมอเด้อการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินอยู่ในกระเป๋าคิดเอาเอง
เลขความฝันคือเก่าแม่นบ่ค่ะพ่อ
มาจากฝันล้วน
แย่งมาทางนี้จักหน่อยนะคะจ้านี่
เห็นมือปอกปอกซื้อแต่ย่างอยู่
อย่าซื้ออย่าซื้ออดเอา
ให้ เอฟ ซี เพิ่น
เอฟ ซีซื้อ
สิไปสกัดพอเฮห้าเด้อ
แม่รัดมานี่ว่ามั่นใจคักคือกันค่ะพี่น้อง
พอแล้วจ้า
กับมั่นใจ
เนาะ
แนวทางความฝันจ้า
โอ้ของข่อยนี่มันจังเห็นแขนว่ามือนี่
ฝันดีค่ะ
ๆแต่ว่ามันดีเยอะล่ะเที่ยนี้มันสิคือเที่ยนั้นบ่เท่านั้น
นั่นหน่อยๆแขนๆนี่แหละเอาพี่น้อง
เว้าน้อยๆแข็งๆให้ฟังเนี่ยนะความฝัน
น้อยแก่นๆกับฟันว่าได้เก็บกบมันละว่าว่าแบมแบม
เอาลงรถ
ฝันว่าได้เก็บกบ
จับกบ
จับกบ
สองมือ
สองมือ
ฝันว่าได้จับกบสองมือ
สองมือข้างนี้ก็กบข้างนี้ก็กบ
อ๋อ
รุดเมื่อจักโตบ่
บ่รู้ยังกำกำจนขี้แตก
โอ้ ยแนนอิงติ้ง
กำจนขี้แตก
อันจับกบนี่พ่อตีเป็นตัวใด
เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้ากับเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดห้ากับเจ็ดเก้านี่คือจับกบ
จับเจ็ด
อืมอืม
ห้า
ก็ห้าห้าไง
ห้าเก้าเนี่ย
ห้าเก้าห้าเจ็ด
ตัวใดก็จะจับกบ
ห้าเก้าห้าเจ็ด
แต่ว่าพอที่ห้าคือไปเน้นหกบัดนี้เอา
เออ
เน้นหกก็บ่รู้คือกัน
นั่นนั่นนั่น
มัน
เป็นปริศนาอยู่เด้อ
อ่าสองสัตว์
อีกช็อตหนึงเด้บัดนี้
บังไว้
สัตว์